โรงเรียนสุพรรณบุรีปัญญานุกูล จังหวัดสุพรรณบุรี สังกัดสำนักบริหารงานการศึกษาพิเศษ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานกระทรวงศึกษาธิการ โรงเรียนสุพรรณบุรีปัญญานุกูล จังหวัดสุพรรณบุรี ตั้งอยู่เลขที่ 75 หมู่ 4 ตำบลทับตีเหล็ก อำเภอเมืองสุพรรณบุรี จังหวัดสุพรรณบุรี โรงเรียนศึกษาพิเศษสุพรรณบุรีเดิม กระทรวงศึกษาธิการ ได้ประกาศจัดตั้งขึ้นเมื่อวันที่ 17 มกราคม พุทธศักราช 2538 โดยได้รับการผลักดันจากพณท่านบรรหารศิลปอาชา นายกรัฐมนตรีคนที่ 21 และสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดสุพรรณบุรี ด้วยเล็งเห็นความสำคัญของการจัดการศึกษาให้ผู้ด้อยโอกาสทางด้านสติปัญญา ควรได้รับโอกาสทางการศึกษาอย่างทั่วถึงและเพิ่มมากขึ้น ในปีพุทธศักราช 2543 คุณหญิงกัสมาวรวรรณ ณ อยุธยา อธิบดีกรมสามัญศึกษา เห็นชอบให้สำนักงานสามัญศึกษาจังหวัดสุพรรณบุรี โดยโรงเรียนสุพรรณบุรีปัญญานุกูลจังหวัดสุพรรณบุรี นำร่องทดลองการจัดการศึกษาให้กับบุคคลออทิสติก รูปแบบโรงเรียนเฉพาะความพิการ โดยใช้โรงเรียนวัดหน่อพุทธางกูล สุวรรณวรคุณ ให้เป็นโรงเรียนสาขาของโรงเรียนสุพรรณบุรีปัญญานุกูลจังหวัดสุพรรณบุรี ตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมา ต่อมาในปีการศึกษา 2547 กระทรวงศึกษาธิการได้ประกาศเปลี่ยนชื่อให้โรงเรียนศึกษาพิเศษสุพรรณบุรี เป็นโรงเรียนสุพรรณบุรีปัญญานุกูลจังหวัดสุพรรณบุรี สังกัดสำนักบริหารงานการศึกษาพิเศษ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานกระทรวงศึกษาธิการ รับนักเรียนที่มีความบกพร่องทางสติปัญญาและออทิสติก ในเขตจังหวัดสุพรรณบุรีและจังหวัดใกล้เคียง จัดการศึกษาภายใต้วิสัยทัศน์ เป็นองค์กรแห่งการเรียนรู้ มุ่งพัฒนาการจัดการศึกษาอย่างมีคุณภาพ ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โดยการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วน ปรัชญา การศึกษาคือการพัฒนาคุณภาพชีวิต เอกลักษณ์ โรงเรียนน่าอยู่ คุณครูมุ่งมั่น สานสัมพันธ์ชุมชน อัตลักษณ์ อาชีพเด่นเป็นทักษะชีวิต เพื่อให้สอดคล้องกับเจตนารมณ์ของพระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติ โรงเรียนสุพรรณบุรีปัญญานุกูล จังหวัดสุพรรณบุรี จึงมีบทบาทและหน้าที่สำคัญดังนี้ จัดทำนโยบายแผนพัฒนาการศึกษาของสถานศึกษา ให้สอดคล้องกับนโยบายและแผนของกระทรวงศึกษาธิการ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และสำนักบริหารงานการศึกษาพิเศษ ตลอดจนบริบทของสถานศึกษา จัดตั้งงบประมาณ และรับผิดชอบการใช้จ่ายงบประมาณของสถานศึกษา พัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาให้สอดคล้องกับหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐานสำหรับผู้เรียนที่มีความบกพร่องทางสติปัญญาและออทิสติก ให้เหมาะสมกับศักยภาพของผู้เรียนและความต้องการของผู้ปกครอง จัดการเรียนการสอน จัดสภาพแวดล้อม บรรยากาศการเรียนการสอน ให้เอื้อต่อการจัดการเรียนรู้ ส่งเสริมกระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ปรับปรุง พัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษาอย่างต่อเนื่อง ออกระเบียบ ข้อบังคับ ประกาศ แนวปฏิบัติต่างๆ ที่เกี่ยวข้องตามที่กฎหมายกำหนด กำกับ ติดตาม ประเมินผล ตามแผนโครงการ และประเมินผลการปฏิบัติงาน ระดมทรัพยากร ปกครอง ดูแล บำรุงรักษาทรัพย์สินของสถานศึกษา จัดระบบประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา ทำเนียบผู้บริหาร ปีพุทธศักราช 2538 ถึงพุทธศักราช 2544 ดำรงตำแหน่งโดย นายประหยัด ทรงคำ ปีพุทธศักราช 2544 ถึงพุทธศักราช 2561 ดำรงตำแหน่งโดย นายสถาพร วิสามารถ ปีพุทธศักราช 2561 ถึงปัจจุบัน ดำรงตำแหน่งโดย นางสรวีดอกกุหลาบ และในปีพุทธศักราช 2563 มีผู้ดำรงตำแหน่งรองผู้อำนวยการดังนี้ นางรุ่งนภาจันตรา ดำรงตำแหน่งรองผู้อำนวยการฝ่ายบริหารงานวิชาการ นางสุธามาศสุขเสพ ดำรงตำแหน่งรองผู้อำนวยการฝ่ายบริหารงานกิจการนักเรียน และฝ่ายบริหารงานงบประมาณนโยบายและแผน นางสาวปิยพรวิสามารถ ดำรงตำแหน่งรองผู้อำนวยการฝ่ายบริหารงานทั่วไป และนางสาวกันหาคงหอม ดำรงตำแหน่งรองผู้อำนวยการฝ่ายบริหารงานบุคคล จากการดำเนินการภายใต้การบริหารงานของท่านผู้อำนวยการสถาพรวิสามารถที่มุ่งเน้นการส่งเสริมการจัดการเรียนรู้ พัฒนาศักยภาพตามแผนการจัดการศึกษาเฉพาะบุคคล โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ สร้างความสัมพันธ์และส่งเสริมให้องค์กรทั้งภาครัฐและเอกชนเข้ามามีส่วนร่วมในการจัดการศึกษา มุ่งพัฒนาระบบบริหารและการจัดการศึกษาตามระบบประกันคุณภาพการศึกษา ส่งเสริมและสนับสนุนการจัดการศึกษาเพื่อเป็นพื้นฐานในการประกอบอาชีพ ทั้งในด้านความรู้ ความสามารถ ทักษะ เจตคติ คุณลักษณะที่จำเป็น และสามารถอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข จัดระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนให้มีประสิทธิภาพและเกิดประสิทธิผลสูงสุดเป็นสำคัญ จากนโยบายส่งต่อนโยบาย สู่การบริหารงานของท่านผู้อำนวยการสรวีดอกกุหลาบ ที่มุ่งเน้นการพัฒนาครูและบุคลากร ให้สามารถจัดการเรียนการสอนและปฏิบัติงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ ส่งเสริมสนับสนุน สื่อ วัสดุอุปกรณ์ การศึกษาค้นคว้าให้เหมาะสม ปรับปรุงพัฒนาอาคารสถานที่และสภาพแวดล้อมและแหล่งเรียนรู้ จัดการเรียนการสอนเพื่อพัฒนาผลสัมฤทธิ์ในทุกระดับชั้น จัดกิจกรรมเพื่อส่งเสริมสนับสนุนให้ผู้เรียนมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ส่งเสริมสนับสนุนให้ครูและบุคลากรนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้เป็นแนวทางในการปฏิบัติตน ปฏิบัติงาน และการจัดการเรียนการสอน ส่งเสริมสนับสนุนให้บุคลากรมีการปฏิบัติงานตามโครงสร้างที่เป็นระบบ พัฒนาระบบข้อมูล สารสนเทศ เพื่อการประชาสัมพันธ์ การปฏิบัติงาน และการประสานความร่วมมือกับเครือข่ายในการจัดการศึกษา และจากนโยบายสู่การปฏิบัติงานในรูปแบบการบริหารงาน 5 ฝ่าย ได้แก่ ฝ่ายบริหารงานวิชาการ จัดทำและพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา และจัดการเรียนการสอนให้สอดคล้องกับสภาพบริบทของสถานศึกษา ชุมชน ท้องถิ่น ผู้ปกครอง และศักยภาพของผู้เรียน มีการบูรณาการคุณธรรม จริยธรรม และค่านิยม ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โดยการมีส่วนร่วมทุกภาคส่วน ตลอดจนจัดหาสื่อและสิ่งอำนวยความสะดวก เพื่อให้ผู้เรียนเกิดความรู้ ทักษะ และสามารถนำไปปรับใช้ในการดำเนินชีวิต ดำรงชีวิตอิสระ หรือประกอบอาชีพได้ด้วยตนเอง ฝ่ายบริหารงานงบประมาณ นโยบาย และแผน จัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา ลงสู่แผนปฏิบัติการประจำปี แผนการใช้จ่ายเงิน ดำเนินการจัดสรรงบประมาณเพื่อสนับสนุนการจัดการเรียนการสอน การพัฒนาบุคลากร และพัฒนาอาคารสถานที่ รวมไปถึงการจัดหาวัสดุอุปกรณ์ในการส่งเสริมการเรียนรู้ให้มีประสิทธิภาพ ฝ่ายบริหารงานกิจการนักเรียน จัดระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนอย่างมีประสิทธิภาพ จัดหางานทุนการศึกษาเพื่อส่งเสริมคุณภาพชีวิต ปลูกฝังให้ผู้เรียนมีคุณธรรม จริยธรรม มีระเบียบวินัย สามารถดำรงชีวิตได้อย่างปลอดภัยและมีความสุข ฝ่ายบริหารงานทั่วไป จัดระบบงานสารบัญ ประชาสัมพันธ์การดำเนินกิจกรรมของโรงเรียน ดูแลและพัฒนาอาคารสถานที่ สิ่งแวดล้อม และภูมิทัศน์ รวมถึงแหล่งเรียนรู้ ให้เอื้อต่อการเรียนรู้ ตลอดจนสนับสนุนด้านเทคโนโลยีต่างๆ เพื่อส่งเสริมให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้ก้าวทันสังคมดิจิทัล ในยุคศตวรรษที่ 21 ฝ่ายบริหารงานบุคคล พัฒนาและส่งเสริมครูและบุคลากรให้มีความรู้ความสามารถที่หลากหลาย มีความก้าวหน้าในวิชาชีพ ในระดับที่สูงขึ้น สร้างเสริมวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณในวิชาชีพครู สามารถนำไปสู่การพัฒนาผู้เรียนได้เต็มศักยภาพ ข้อมูลผู้บริหาร ครู บุคลากร และนักเรียน โรงเรียนสุพรรณบุรีปัญญานุกูล จังหวัดสุพรรณบุรี มีการดำเนินงานและพัฒนานักเรียนครอบคลุมทุกมาตรฐานการศึกษา โดยมีแนวทางการดำเนินงานอย่างมีระบบดังนี้ กรอบการดำเนินงานอย่างเป็นระบบ ใช้หลักการบริหาร 4M ในการบริหารจัดการและส่งเสริมระบบการจัดการเรียนการสอน 4 ด้าน ดังนี้ M1 Man ผู้บริหาร ครู นักเรียน และบุคลากรของโรงเรียน ผู้ปกครอง เครือข่าย มีการดำเนินการตามพันธกิจ สร้างความรู้ความเข้าใจร่วมกัน มีการดำเนินงานร่วมกันของทุกภาคส่วนอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง พัฒนานักเรียนได้เหมาะสมตามศักยภาพและสอดคล้องตามความต้องการของนักเรียนและผู้ปกครอง M2 Money กำหนดนโยบายและแผนพัฒนาการศึกษา แผนปฏิบัติการศึกษาเพื่อขับเคลื่อนกิจกรรมต่างๆของโรงเรียน ให้เป็นไปตามเป้าหมายและงบประมาณที่ตั้งไว้ ให้การจัดการเรียนรู้และการจัดกิจกรรมเป็นไปอย่างต่อเนื่องและเกิดประสิทธิภาพ M3 Management กลไกสำคัญของการบริหารจัดการ คือ การกำหนดเป้าหมาย วิสัยทัศน์ และพันธกิจ มีระบบบริหารจัดการคุณภาพ และการประกันคุณภาพการศึกษา กำหนดมาตรฐานการศึกษาขั้นพื้นฐาน และค่าเป้าหมายตามมาตรฐานการศึกษา จัดทำและพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา สำหรับนักเรียนที่มีความบกพร่องทางสติปัญญาและออทิสติก ตลอดจนดำเนินการนิเทศ กำกับ ติดตาม และประเมินผลการจัดการศึกษา เข้าใจ เข้าถึง พัฒนา M4 Material สิ่งอำนวยความสะดวก สื่อ บริการ และความช่วยเหลืออื่นใดทางการศึกษา มีการบริหารจัดการส่งเสริมให้ด้าน M1 M2 และ M3 มีทรัพยากรที่มีคุณภาพ ให้เกิดความคุ้มค่าและเกิดประสิทธิผล กระบวนการจัดการเรียนรู้ 1. รวบรวมข้อมูลพื้นฐาน 2. ประเมินความสามารถพื้นฐานของนักเรียนรายบุคคล 3. ประชุมผู้ที่เกี่ยวข้องเพื่อทำความเข้าใจในผู้เรียนเป็นรายบุคคล 4. จัดทำแผนการจัดการศึกษาเฉพาะบุคคล แผนการสอนเฉพาะบุคคล และแผนการส่งต่อและเปลี่ยนผ่านเฉพาะบุคคล 5. จัดกิจกรรมการเรียนการสอนควบคู่กับการจัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน และจัดกิจกรรมเสริมหลักสูตร 6. ปรับปรุง ทบทวนแผนการจัดการศึกษาเฉพาะบุคคล 7. วัดและประเมินผลระหว่างเรียนและปลายภาคเรียน 8. ส่งต่อหรือเปลี่ยนผ่านนักเรียนในระดับที่สูงขึ้น จากกระบวนการพัฒนานักเรียน 8 ขั้นตอน ส่งผลให้ 1. นักเรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนและทักษะการอ่าน คิด วิเคราะห์ เขียน และแก้ไขปัญหาเป็นไปตามมาตรฐานของโรงเรียนที่กำหนด จากการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน ทั้งกิจกรรมภายในและภายนอกห้องเรียนที่หลากหลาย ตามหลักสูตรของโรงเรียนสำหรับผู้เรียนที่มีความบกพร่องทางสติปัญญาและออทิสติก 2. นักเรียนมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ตามหลักสูตรของโรงเรียน จากการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน โครงการ กิจกรรมพัฒนาผู้เรียน 3. นักเรียนมีผลการพัฒนาความเป็นเลิศด้านศิลปะ ดนตรี กีฬา และอาชีพ 4. นักเรียนได้รับการเลื่อนชั้น การส่งต่อการศึกษาในระดับสูงขึ้น และการประกอบอาชีพ ความร่วมมือกับหน่วยงานเครือข่าย เพื่อส่งเสริมและสนับสนุนการจัดการศึกษา โรงเรียนสุพรรณบุรีปัญญานุกูลจังหวัดสุพรรณบุรี มีการทำบันทึกข้อตกลง MOU ทั้งภาครัฐและภาคเอกชน รวมจำนวน 10 ข้อตกลง MOU โดยแบ่งเป็นความร่วมมือทางด้านวิชาการจำนวน 8 ข้อตกลง ความร่วมมือทางด้านอาชีพ เพื่อส่งเสริมการมีงานทำจำนวน 5 ข้อตกลง ความร่วมมือทางด้านการดูแลช่วยเหลือ และส่งเสริมสุขภาพจำนวน 2 ข้อตกลง และความร่วมมือทางด้านคุณธรรมจริยธรรมจำนวน 1 ข้อตกลง นอกจากบันทึกข้อตกลง MOU ที่กล่าวมา โรงเรียนสุพรรณบุรีปัญญานุกูลจังหวัดสุพรรณบุรี ยังมีการประสานและดำเนินงานร่วมกับหน่วยงานภาครัฐ และภาคเอกชน ชุมชน และสถานประกอบการต่างๆ เพื่อส่งเสริมและสนับสนุนการจัดการศึกษาให้เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ จากการดำเนินงานเพื่อการประกันคุณภาพการศึกษาของโรงเรียนสุพรรณบุรีปัญญานุกูล จังหวัดสุพรรณบุรี ที่ได้ดำเนินการพัฒนามาอย่างต่อเนื่อง ทั้งด้านการพัฒนานักเรียน การพัฒนาครู และการพัฒนาสถานศึกษา ส่งผลให้มีความสำเร็จในการดำเนินงานประกันคุณภาพการศึกษาภายในสถานศึกษา ดังนี้ ปีการศึกษา 2560 ผลการประเมิน ระดับดีเยี่ยม ปีการศึกษา 2561 ผลการประเมิน ระดับดีเลิศ และปีการศึกษา 2562 ผลการประเมิน ระดับดีเลิศ โรงเรียนสุพรรณบุรีปัญญานุกูล จังหวัดสุพรรณบุรี มีการขับเคลื่อนกระบวนการ PLC ชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ โดยการรวมตัวกันของกลุ่มครู ผู้บริหารโรงเรียน และบุคลากรทางการศึกษาที่เกี่ยวข้อง มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ตลอดจนดำเนินการวางแผนอย่างเป็นระบบ เพื่อร่วมมือกันในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ปรับพฤติกรรม ช่วยเหลือและแก้ไขปัญหาผู้เรียนอย่างต่อเนื่อง และมีการจัดทำงานวิจัยในทุกปีการศึกษา เพื่อพัฒนาคุณภาพของผู้เรียน รางวัลและผลงานด้านผู้เรียน จากการดำเนินการจัดการเรียนการสอนอย่างเป็นระบบ และมีประสิทธิภาพ ส่งผลให้นักเรียนเกิดความรู้ ทักษะทางวิชาการและด้านต่างๆ มีคุณภาพชีวิตที่ดี มีทักษะพื้นฐานในการศึกษาต่อและประกอบอาชีพ และสามารถช่วยเหลือตนเองได้ตามศักยภาพ รวมไปถึงการส่งเสริมและสนับสนุน ความสามารถของนักเรียนทางด้านวิชาการ ศิลปะ ดนตรี กีฬา และอาชีพ ส่งผลให้นักเรียนได้รับรางวัลที่น่าภาคภูมิใจ ดังนี้ ชนะเลิศระดับเหรียญทอง การแข่งขันการแสดงละครคุณธรรม 3 ปีซ้อน ชนะเลิศระดับเหรียญทอง การแข่งขันวาดภาพระบายสี ในการแข่งขันศิลปะหัตถกรรมนักเรียน และการแข่งขันแสดงศักยภาพด้านศิลปะ โดยสถาบันราชานุกูล ชนะเลิศเหรียญทอง การแข่งขันกรีฑา ในการแข่งขันกีฬา 2017 Special Olympics Singapore National Games Invitation ณ ประเทศสิงคโปร์ และการแข่งขันกีฬาเอเชียนยูธพาราเกมครั้งที่ 3 ณ เมืองดูไบ สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ ชนะเลิศเหรียญทอง การแข่งขันฟุตบอล 5 คน รุ่นอายุไม่เกิน 16 ปี ในการแข่งขันกีฬานักเรียนคนพิการแห่งชาติ ครั้งที่ 19 นครนายกเกม จังหวัดนครนายก ชนะเลิศเหรียญทอง การแข่งขันการร้อยมาลัยสองชาย การแข่งขันงานออกแบบ และประดิษฐ์บรรจุภัณฑ์ การแข่งขันการทำอาหาร การแข่งขันการแกะสลักผักผลไม้ และการแข่งขันการจัดดอกไม้สด ในการแข่งขันศิลปหัตถกรรมนักเรียน รางวัลต้นกล้าคุณธรรมคนดีศรีสุพรรณด้านจิตอาสา ระดับทองและระดับเงิน จังหวัดสุพรรณบุรี รางวัลและผลงานด้านครู ได้รับรางวัลและผลงานที่เกิดจากการพัฒนาตนเอง พัฒนาวิชาชีพ และพัฒนานักเรียน ดังนี้ รางวัลครูผู้สอนงานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับภาคและระดับชาติ รางวัลผู้ฝึกสอนทางด้านศิลปะ ดนตรี และกีฬา ระดับภาค ระดับชาติ และนานาชาติ รางวัลและผลงานด้านสถานศึกษา รางวัลที่เกิดจากการบริหารและการจัดการสถานศึกษา ได้รับการรับรองมาตรฐานโรงเรียนส่งเสริมสุขภาพระดับทอง 3 ปีซ้อน จากสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสุพรรณบุรี และกรมอนามัย กระทรวงสาธารณสุข รางวัลโรงเรียนที่มีผลการปฏิบัติที่เป็นเลิศ ในระยะที่ 1 และระยะที่ 2 จากสำนักบริหารงานการศึกษาพิเศษ รางวัลสถานศึกษาที่มีการปฏิบัติที่เป็นเลิศ ระดับกลุ่มสถานศึกษา โรงเรียนคุณธรรม สำนักบริหารงานการศึกษาพิเศษ รางวัลโรงเรียนคุณธรรมสพฐระดับ 1 ดาว จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ผลที่เกิดขึ้นต่อชุมชน สังคม และประเทศชาติ ดังนี้ ชุมชนได้เข้ามามีส่วนร่วมในการดำเนินกิจกรรมการศึกษาของโรงเรียน สร้างภาคีเครือข่ายด้านวิชาการ อาชีพ ศิลปวัฒนธรรม ดนตรี นาฏศิลป์ และกีฬา โดยการส่งเสริมและสนับสนุนการจัดกิจกรรมต่างๆของโรงเรียนอย่างต่อเนื่อง ส่งผลให้ชุมชนและโรงเรียนเกิดการพัฒนาควบคู่กันตามบริบทของท้องถิ่น สังคม มีส่วนร่วมในการส่งเสริมและสนับสนุนการจัดการศึกษา และพัฒนานักเรียนในหลากหลายด้าน สังคมเกิดความตระหนัก รู้จักและเข้าใจนักเรียนที่มีความบกพร่องทางสติปัญญาและออทิสติกมากขึ้น เห็นความสำคัญและเห็นศักยภาพ ความสามารถของเด็กพิเศษ ที่เป็นส่วนหนึ่งในการพัฒนาและสร้างคุณประโยชน์ให้กับสังคม หน่วยงานระดับชาติ ได้มีส่วนในการส่งเสริม สนับสนุนและผลักดันนักเรียน รวมถึงสถานศึกษาในด้านต่างๆ ส่งผลให้นักเรียนมีความสามารถและมีศักยภาพในการแข่งขัน ทั้งเวทีระดับชาติและระดับนานาชาติ สามารถสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศชาติได้ การศึกษาดูงาน โรงเรียนสุพรรณบุรีปัญญานุกูล จังหวัดสุพรรณบุรี เป็นสถานศึกษาต้นแบบที่ได้รับการยอมรับจากสถานศึกษาในสังกัดสำนักบริหารงานการศึกษาพิเศษ และหน่วยงานภายนอก ด้วยการมีการดำเนินงานอย่างเป็นระบบ พัฒนาผู้เรียนผ่านกิจกรรมการเรียนรู้ มีผลงานที่เป็นเชิงประจักษ์ และเป็นต้นแบบในการจัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ จึงมีหน่วยงานเข้ามาศึกษาดูงานอย่างต่อเนื่อง อาทิ โรงเรียนนครราชสีมาปัญญานุกูล โรงเรียนฉะเชิงเทราปัญญานุกูล โรงเรียนแพร่ปัญญานุกูล โรงเรียนโสตศึกษา จังหวัดนนทบุรี โรงเรียนบ้านป่าก้าว จังหวัดอุดรธานี บริษัทมิตรผล และนักเรียนหลักสูตรโรงเรียนในอำเภอ วิทยาลัยกรมการปกครอง นอกจากการเข้ามาศึกษาดูงานอย่างต่อเนื่องแล้ว โรงเรียนสุพรรณบุรีปัญญานุกูล จังหวัดสุพรรณบุรี ยังเป็นสถานศึกษาที่ได้รับการไว้วางใจ ในการเป็นแหล่งเรียนรู้ และเป็นสถานที่ฝึกงานทางการศึกษา จากหน่วยงานทางด้านการศึกษาต่างๆ อาทิ วิทยาลัยสาธารณสุขสิรินธร จังหวัดสุพรรณบุรี มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒ มหาวิทยาลัยราชภัฏนครปฐม มหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครศรีอยุธยา มหาวิทยาลัยราชภัฏบ้านสมเด็จเจ้าพระยา และวิทยาลัยอาชีวศึกษา จังหวัดสุพรรณบุรี จากการบริหารโดยการยึดหลักธรรมาภิบาล ที่มุ่งเน้นการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วน ลงสู่การดำเนินงานตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา โรงเรียนสุพรรณบุรีปัญญานุกูล จังหวัดสุพรรณบุรี มีการดำเนินงานอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง พัฒนาและจัดการศึกษาให้กับผู้พิการอย่างจริงจัง ผู้เรียนทุกคนได้รับโอกาสทางการศึกษาได้รับการพัฒนาศักยภาพตามความเหมาะสมของตนเอง เมื่อจบการศึกษาแล้ว สามารถเติบโตอยู่ในสังคมได้ และใช้ชีวิตร่วมกับผู้อื่นในสังคมได้อย่างมีความสุขและมีคุณภาพ โรงเรียนสุพรรณบุรีปัญญานุกูล จังหวัดสุพรรณบุรี จะยังคงมุ่งมั่น ทุ่มเท และพัฒนาให้เป็นที่ยอมรับ สร้างคุณภาพในการจัดการศึกษาอย่างเข้มแข็ง เพื่อพัฒนาสังคมและประเทศชาติต่อไป สมดังปณิธาน ลูกสพป.จะมีชีวิตรอด เพื่อไปใช้ชีวิตร่วมต่อไปในสังคมอย่างปกติสุข